เขียนวันที่ให้เรียบร้อย นะคะ ปลายทางให้นักเรียนเขียนลงในสมุดอาหารที่เราชอบหนึ่งอย่างคืออะไร เดี๋ยวต้นทางเตรียมตัวตอบ เริ่มแรกภาคภูมิค่ะภาคภูมิก่อนเลยเดี๋ยวค่อยเขียนส่วนปลายทางเขียนได้เลยนะคะ ภาคภูมิ อาหารที่เราชอบมากที่สุดหนึ่งอย่างคือ
ข้าวผัด
ข้าวผัดอะไรคะ
หมูครับ
ข้าวผัดหมูเอาคนต่อไปธนาทิพย์
ข้าวผัดปูครับ
ข้าวผัด
ปู
ปู ค่ะ
ปลานึ่งมะนาวครับ
ปลานึ่งมะนาว
ก๋วยเตี๋ยวหมูครับ
ก๋วยเตี๋ยวหมู ค่ะส่งมาให้ดีนะคะชนาทิพย์
ผัดกะเพราไข่ดาวครับ
เอาไม้สายใหม่ดูสายใหม่คะ
ผัดกะเพรา
ข้าวผัดกะเพรากะเพราอะไรคะ
ไข่ดาว
ข้าวผัดกะเพราหมูไก่ หมูหรือไก่
หมูครับ
หมูกับไข่ดาวหนึ่งฟอง ต่อไปค่ะ
ข้าวหน้าเป็ดค่ะ
ข้าวหน้าเป็ด
ข้าวผัดกุ้งค่ะ
ข้าวผัดกุ้ง
ข้าวหมูแดงครับ
ข้าวหมูแดง
ข้าวผัดกะเพราไก่ค่ะ
ข้าวผัดกะเพราไก่
ข้าวผัดกุ้งค่ะ
ข้าวผัดกุ้ง
ข้าวผัดกะเพราหมู
โอ้มีอาหารจานเดียวหมดเลยอะข้าวผัดกะเพรา
ข้าวผัดกะเพราหมูค่ะ
ข้าวผัดกะเพราหมูอย่างอื่นไม่ชอบเลยเหรอคะมีแต่ข้าวผัดข้าวผัด นะคะ ผัดหมดเลย
ข้าวมันไก่ทอดค่ะ
ข้าวผัดไข่ทอด
ข้าวมันไก่ค่ะ
ข้าวมันไก่
ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำใสค่ะ
คะ
ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำใส
ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำใสแล้วพวกแกงพวกต้มนี่ไม่ชอบเลยเหรอคะต่อค่ะ
สุกี้หมูค่ะ
สุกี้เริ่มต่างแล้วชอบสุกี้หมูอ่ะลุกขึ้นแล้วก็ส่งไมค์มาให้เพื่อนหนูไปรับไมค์มา คนต่อไปค่ะ
ไก่ผัดผงกะหรี่ครับ
คะ
ไก่ผัดผงกะหรี่ครับ
อ้าวไก่ผัดผงกะหรี่นะคะ
ราดหน้าครับ
ราดหน้า
บะหมี่หมูแดงครับ
อะไรนะคะ
บะหมี่หมูแดง
บะหมี่หมูแดง
ข้าวหน้าเป็ดครับ
ข้าวหน้าเป็ด
บะหมี่หมูแดงครับ
บะหมี่หมูแดงเหมือนกันเลยนะคะ
ข้าวไก่ทอดครับ
ข้าวไก่ทอด
เป็ดต้มครับ
พวกแกงส้มแกงอะไรไม่ชอบเหรอคะแกงกะทิ แกงเทโพ
ผัดกะเพราหมูกรอบครับ
ผัดกะเพราหมูกรอบ
ผัดกะเพรากุ้งครับ
ผัดกะเพรากุ้ง
ไข่เจียวหมูสับ
ไข่เจียวหมูสับ
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดครับ
เอาต่อ
แกงเขียวหวานครับ
แกงเขียวหวานอ้าวเราจะเห็นว่าอาหารจานโปรดของเราในห้องนี้ส่วนใหญ่เป็นอาหารจานเดียวนะข้าวผัดก๋วยเตี๋ยว อะไรอีกนะ ก๋วยเตี๋ยวเป็ดก๋วยเตี๋ยวไก่สุกี้ส่วนใหญ่เป็นอาหารจานเดียวทั้งนั้นเลยบางคนก็ชอบอะไรอะไรนะ แกงอะไรนะ แกงเขียวหวานไก่นะคะแกงส้มไม่ชอบเหรอคะ ผัดคะน้าอย่างนี้ ผัดผักรวมมิตร อันนี้ยังไม่ค่อยมีชอบทานแสดงว่าเด็กๆไม่ค่อยชอบทานผักเท่าไหร่นะ เอาหนูตอบคนต่อไปเลยคนแรกเลยสุทน อาหารทำไมเราจึงต้องกินอาหารต้องทำรับประทานอาหารคะ เพราะอะไร
เพราะการเจริญเติบโตครับ
เพราะว่าพวกเราต้องการ
เจริญเติบโต
เพราะอาหารนั้นทำให้ร่างกายเจริญเติบโตใช่ไหมคะเอาคนต่อไปถ้าเราไม่รับประทานอาหารจะเกิดอะไรขึ้น เราไม่รับประทานอาหารได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้เพราะอะไรคะ
เพราะจะไม่โตครับ
จะไม่โตร่างกายจะไม่เจริญเติบโต แล้วนะคะ นักเรียนบอกได้ไหมว่า ถ้าพูดถึงคำว่าอาหารเนี่ย คืออะไร อาหารคืออะไร นักเรียนเข้าใจคำว่าอาหารไหม
ของที่เราชอบกินครับ
อาหารคืออะไร
ของที่เราชอบกิน
อาหารคือสิ่งที่เราชอบกิน ที่ชอบรับประทานใช่หรือไม่อะไรที่เราไม่ชอบเราไม่ชอบกินบะหมี่ต้มยำไม่ใช่อาหาร เราชอบข้าวหน้าเป็ด ข้าวหน้าเป็ดคืออาหารแต่ สุกี้ไม่ใช่อาหารใช่หรือไม่
ใช่
ใช่ในความคิดของนักเรียน บอกว่าใช่เอาคนต่อไป มีความคิดเห็นต่างกันไหม ถ้าพูดคำว่าอาหารคืออะไร อาหารคือ
คือ สิ่งที่เรากินครับ
ถูกต้องอันดับแรก 50% แล้ว อาหารคือสิ่งที่เรารับประทานเข้าไปดื่มได้ไหม
ไม่ได้
ดื่มไม่ได้ แล้วอะไรที่เราดื่มอะเช่นเมื่อเช้าเนี่ย
หนาว
เช้าทุกโรงเรียนจะดื่มอะไร
นม
มีนมโรงเรียนถามว่านมโรงเรียนที่เราดื่มทุกวันทุกเช้าเนี่ยเป็นอาหารไหม
เป็น
เป็นไหนว่าไม่ใช่อ่ะ เป็นอาหาร นมก็เป็นอาหารข้าวหน้าเป็ดก็เป็นอาหารเมื่อกี้หนูชอบอะไรนะ
อาหาร ข้าวหน้าเป็ดครับ
ข้าวหน้าเป็ดเป็นอาหารไหม
เป็น
เป็นอาหารคืออะไร เมื่อกี้นี้คำแรกคือถูกแล้วอาหารคือสิ่งที่เรา
รับประทาน
รับประทานเข้าไปในร่าง สิ่งที่เรารับประทานหรือดื่มได้ไหม
ได้
ดื่มนะคะสิ่งที่เรารับประทานหรือดื่มนะคะ เข้าไปในร่างกายของเราแล้ว มีผลอะไรต่อร่างกายคะ
ทำให้ร่างกายเราเจริญเติบโต
ทำให้ร่างกายเราเจริญเติบโตเป็นคำตอบที่สมบูรณ์ที่สุดเลยค่ะปรบมือให้เพื่อนค่ะ นะคะ จะพูดกันต่อไปว่า นักเรียนทราบไหมว่าในอาหารเนี่ย มันจะมีสารอาหารที่จำเป็น ต่อร่างกายนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ขอสไลด์นะคะสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกายนั้นมีอะไรบ้างนักเรียนเขียนหัวข้อนี้ลงในสมุดค่ะ สารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกาย เรื่องนี้ นักเรียนเคยได้เรียนมาบ้างแล้วแน่นอนตั้งแต่อนุบาลแล้วก็มาถึงชั้นป .5 นะคะเดี๋ยวนักเรียนสามารถตอบได้แน่นอน นะคะตอบได้แต่ต้องรู้ ให้มากขึ้นอีกนะคะว่า ในอาหารแต่ละชนิดเนี่ย มันจะมีสารอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย นะคะ มีอะไรบ้าง ในอาหารแต่ละชนิดจะมีสารอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายนักเรียนคิดว่า สารอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายนั้นนักเรียนถือไมค์คนต่อไปเลยค่ะจะไม่ซ้ำนะคะจะไม่ให้ซ้ำกันให้มีสิทธิ์ตอบทุกคน ยังไม่ถึงไม่ใช่เหรอคะถึงแล้วใช่ไหมคะถึงแล้ว ภูริทัศน์ใช่ไหมคะ คะ ภูตะวันภูตะวันคิดว่าสารอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายนั้น มีอะไรบ้าง คำว่าสารอาหาร มีเป็นหมู่หมู่ใช่ไหมคะซึ่งเราเคยเรียนมาแล้วมีทั้งหมดกี่หมู่
ห้าหมู่ครับ
ห้าหมู่เอาหมู่ที่หนึ่งคืออะไร พูดถูกแล้วถูกแล้ว
คาร์โบไฮเดรตครับ
อะไรก่อนอะไรก่อนเมื่อกี้ถูกแล้วหมู่ที่หนึ่ง
โปรตีนครับ
หมู่ที่หนึ่งคือสารอาหารประเภทโปรตีน ยกตัวอย่างอาหารประเภทโปรตีนได้ไหมสารอาหารที่มีประเภทโปรตีนมีอะไรบ้าง
นมครับ
นมถูกต้อง
น้ำครับ
น้ำใช่ไหมน้ำไม่ใช่
ไข่ครับ
ไข่อ้าวไข่ก็ใช่มีอะไรอีก
หมู
หมูพวกเนื้อสัตว์ต่างๆเนื้อสัตว์ต่างๆเช่นหมู
เห็ด
เป็ดไก่ อะไรอีกคะเนื้อสัตว์ กุ้งอะไรอีก
ปลา
ปลาพวกนี้เป็นอาหารหมู่ที่หนึ่งอาหารประเภทโปรตีนนะคะปรบมือให้กับ ภูตะวันค่ะ เอานะคะเรามาดูกันอาหารหลักห้าหมู่ซึ่งเราเรียกว่าอาหารหลักห้าหมู่นะคะ สารอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายนั้นจะมีทั้งหมด5หมู่ซึ่งเราเรียกรวมว่าอาหารหลัก5หมู่เอานักเรียนบันทึกเลยค่ะ อาหารหลัก5หมู่มีอะไรบ้าง นักเรียนต้องวิเคราะห์ได้นะคะว่า ถ้าเราเอ่ยชื่ออาหาร มานักเรียนสามารถบอกได้ว่าอาหารนี้อยู่ในหมู่ไหนนะคะมีสารอาหารหมู่อะไรประเภทโปรตีนใช่หรือไม่ หมู่ที่1ค่ะ เมื่อกี้นี้ ภูตะวันบอกว่าหมู่ที่1คืออะไรนะคะ โปรตีนอ้าวเขียนเลยค่ะ หมู่ที่1โปรตีน อาหารที่มีสารอาหารประเภทโปรตีนนะคะ ก็จะมีพวกอันดับแรกเลย ในภาพนี้นักเรียนเขียนไปเลยยกตัวอย่างเช่น พวกเนื้อสัตว์ต่างๆ พวกเนื้อสัตว์หมูเป็ดไก่ปลานะคะ ไข่ แล้วก็พวกถั่วต่างๆนี่คือเพิ่มมานะคะอย่าลืมนะคะไข่ถั่วแล้วก็นมนะคะนักเรียนเขียนเองเลยนะคะ เขียนเองเลยนะคะแปลจากภาพเป็นตัวหนังสือเขียนลงไปนะคะ เนื้อสัตว์ไข่ถั่วนม ถามว่าเต้าหู้ มีสารอาหารประเภทใดเต้าหู้รู้จักเต้าหู้ไหม รู้จักนักเรียนคิดว่าเต้าหู้เป็นสารอาหารประเภทใด อาชยุพร รู้จักเต้าหู้ไหม เต้าหู้ทำมาจากอะไร
อืม
เต้าหู้ทำมาจากอะไรคะ
ไข่ครับ หึ นมครับ
เต้าหู้จะมีส่วนผสมที่สำคัญก็คือ
นม
ถั่วเหลืองนะคะน้ำเต้าหู้รู้จักน้ำเต้าหู้ไหม
จากครับ
น้ำเต้าหู้ทำมาจากถั่วเหลืองนั่นแสดงว่าเต้าหู้น้ำเต้าหู้ที่เราทานอยู่ทุกวันเนี่ยตอนเช้าๆเนี่ย มีสารอาหารประเภทใดคะ
โปรตีนครับ
โปรตีนนะคะโปรตีนกุ้งนักเรียนทานข้าวผัดกุ้งกุ้งก็มีสารอาหารประเภทโปรตีน นักเรียนดื่มนมตอนเช้าตอนเช้าดื่มนมโรงเรียนทุกวันเลยนักเรียนก็ได้สารอาหารประเภท
โปรตีน
โปรตีนเอาต่อไปค่ะสารอาหารประเภทโปรตีนนั้นทำหน้าที่อะไร ทำให้เสริมสร้างกล้ามเนื้อกระดูกให้แข็งแรงร่างกายเจริญเติบโตทำให้สมองเด็กๆเจริญเติบโต นะคะ ช่วยซ่อมแซมร่างกายส่วนที่สึกหรอและให้พลังงานแก่ร่างกายนี่คือประโยชน์ของสารอาหารประเภทโปรตีน ต่อไปหมู่ที่2ค่ะคนต่อไป นักเรียนคิดว่าหมู่ที่2จะมี อาหารหมู่ที่2นั้นจะมีสารอาหารที่เราเรียกว่าอะไรนะคะ
คาร์โบไฮเดรต
คาร์โบไฮเดรตอ้าวเก่งมากค่ะคาร์โบไฮเดรตอ้าวเขียนเลยคาร์โบไฮเดรต
ไฮเดรต
คุณครูขอแก้สไลด์นิดหนึ่งนะคะตกรอเรือไป นะคะคาร์โบไฮเดรต หมู่ที่2คาร์โบไฮเดรต สารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตจะมีในอาหารประเภทใดบ้างยกตัวอย่างได้ไหมคะ เช่นพวก
ข้าว
ข้าว
นม
นมมีไหม ไม่มีมีอะไรบ้างคะมีอะไรบ้างคะ อ้าวดูภาพนี้เอานักเรียนเขียนตรงนี้หรือยังหมู่ที่2เขียนหรือยังอ้าวเขียนแล้วอ้าวมีอะไรบ้างเอาดูตรงนี้เลย
แป้ง
มีอะไรบ้าง ขนมปังเอาดูจากภาพมาบอกเลยมี ถือไม้ตอบค่ะ
ข้าวโพด
ข้าวโพด
เค้ก
เค้กเค้กทำมาจากอะไร
ครีม
ครีม <laughs>
แป้ง
แป้งก็คือทำมาจากข้าวใช่ไหมคะ
ขนมปังครับ
ขนมปังก็ทำมาจาก
แป้ง
แป้งก็คือทำมาจาก
ข้าว
ข้าวแป้งมีหลายอย่างแป้งข้าวโพดแป้งข้าวเหนียวแป้งข้าวเจ้า แป้งสาลีแป้งข้าวแป้งอะไร แป้งอะไรคะแป้งจากถั่วเหลืองถั่วเขียวนะคะจะมีแป้งหลายชนิดซึ่งมาทำมาจากข้าว ทำมาจากถั่วนะคะดังนั้นอาหารจำพวกแป้งทั้งหมดจะเป็นอาหารที่มีสารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตนอกจากนั้นยังมีพืชบางอย่างที่เป็น ที่มีสารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตพวกเผือกพวกมันพวกข้าวโพดนะคะ อาหารจำพวกแป้งสามารถมาแปรรูปได้ อย่างเช่นก๋วยเตี๋ยวที่เรารับประทาน ทำมาจากอะไรคะ ทำมาจากแป้งนั่นแสดงว่าก๋วยเตี๋ยวนั้นมีสารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตก๋วยเตี๋ยวบะหมี่อะไรอีกขนมจีนนะคะขนมจีนก็ทำมาจากแป้ง นะคะก็เป็นสารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตทั้งนั้นเลย สารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตได้เรียนเขียนนะคะยกตัวอย่างอาหารอะไรบ้างเขียนเองยกตัวอย่างอาหารอะไรบ้างเขียนเองอย่างน้อยคนละ5ชนิดเอาลงมือเขียนได้เลยเช่น หมู่ที่2มีอะไรบ้างเช่น แป้งข้าวข้าวโพดเผือกมัน ก๋วยเตี๋ยวบะหมี่พวกเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นก๋วยจั๊บใช่ไหมคะเส้นขนมจีนทั้งนั้นเลย ขนมครกใช่ไหม ขนมครกมีคาร์โบไฮเดรตไหมมีเพราะทำมาจากแป้ง นะคะ เรียบร้อยแล้วยัง อาหารประเภทที่มีสารคาร์โบไฮเดรตจะ ให้พลังงานแก่ร่างกายนะคะ ให้อวัยวะทุกส่วนของร่างกายทำงานได้และให้ความอบอุ่นกับร่างกาย ต่อไปค่ะ สารอาหารสองชนิดนักเรียนเข้าใจแล้ว หมู่ที่สามค่ะหมู่ที่สาม
เกลือแร่
หมู่ที่สามคืออะไรคะ
เกลือแร่
เกลือแร่ค่ะหมู่ที่สามคือเกลือแร่ อันนี้ก่อนจะมาเกลือแร่นักเรียนดูภาพนี้สิทายกัน คืออะไร เป็นเกมเป็นเกม มีข้าวมีมือ ข้าวกำลังต่อยมวย ข้าวกำลังต่อยมวย ใครทายได้ ใครตอบเอาถือไม้ตอบเลยข้าวอะไรคะ
ข้าวซ้อมมือ
รู้อย่างไรเป็นข้าวซ้อมมือ
ข้าวมันต่อยมือ
ข้าวต่อยอะไรคะ
มือ
ข้าวกำลังต่อยที่มือกำลังซ้อมต่อยมวยนะคะกำลังซ้อมมืออยู่กำลังเมามันเลยนะคะอันนี้เป็นการทายว่าเป็นข้าวชนิดหนึ่งที่มีประโยชน์ต่อร่างกายก็คือมีวิตามินมากเลยเรียกว่าข้าวซ้อมมืออ่ะต่อไปค่ะหมู่ที่สามค่ะเอาเขียนเลยหมู่ที่สามเกลือแร่ค่ะเกลือแร่เกลือแร่หมู่ที่สาม หมู่ที่สามนั้นเกลือแร่นั้นนะคะ จะมีสารอาหารที่ได้จาก ผักผลไม้ นะคะพวกผักผลไม้ต่างๆนะคะ หมู่ที่สามเกลือแร่จะได้จากผักผลไม้ต่างๆนะคะ ซึ่งมีประโยชน์ต่อร่างกายก็คือทำให้ร่างกายเนี่ยเกิดมีเจริญเติบโต ทำให้อวัยวะต่างๆทำงานได้ตามปกติ นะคะผักผลไม้พวกเนื้อสัตว์นมไข่แดงอาหารทะเลทุกชนิดจะมีเกลือแร่ เขียนยกตัวอย่างเองค่ะ ผักผลไม้ อาหารทะเลพวกนี้จะมีสารอาหารประเภทเกลือแร่เขียนเองนะคะตัวอย่างอาหารที่มีเกลือแร่ มีความสำคัญนะคือหมู่นี้นะคะ อวัยวะต่างๆจะทำงานได้ปกตินะคะทำให้ร่างกายเจริญเติบโต และในอาหารแต่ละมื้อเราต้องทานอาหารให้ครบกี่หมู่5 หมู่นะคะถึงจะทำให้ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะคะ เป็นผู้ที่มีร่างกายแข็งแรงเป็นเด็กที่แข็งแรง นะคะมีภูมิต้านทานโรค ถัดจากหมู่ที่3ไปหมู่เกลือแร่ นะคะคนต่อไปค่ะหมู่ที่4อะไรคะ
วิตามิน
คะ
วิตามิน
หมู่ที่4เราเรียกว่า
วิตามิน
มีสารอาหารประเภทที่เราเรียกว่าวิตามิน เป็นสารอาหารที่ได้จากผลไม้ใช่ไหมคะยกตัวอย่างเช่น
ส้ม ส้ม
ส้ม
แตงโม
วิตามินจะมีวิตามิน A วิตามิน B วิตามิน C วิตามิน D วิตามิน E วิตามิน K ถามว่าถ้านักเรียนบอกว่านักเรียนทานส้ม ความรู้ที่นักเรียนเคยเรียนมาเนี่ยทานส้มได้วิตามินอะไรได้วิตามินอะไรคะ
ซี
วิตามิน
ซี
D หรือ C
ซี
C ใช่ไหมคะวิตามิน C ถูกต้อง อะไรอีกที่รสเปรี้ยวๆนอกจากมีวิตามิน C แล้ว
มะนาว
มะนาว
มะม่วง
มะม่วงที่รสเปรี้ยวๆหน่อยนะอยากให้หวานนะถ้าเป็นหวานปุ๊บจะเป็นคาร์โบไฮเดรตเลย
สับปะรด
สับปะรด
มะขาม
มะขามยกตัวอย่างเลยค่ะ อาหารที่มีวิตามินต่างๆก็คือพวกผลไม้ต่างๆค่ะเขียนเลยค่ะ ซึ่งวิตามินต่างๆที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายนั้นเดี๋ยวเราจะมาแยกเรียนอีกครั้งหนึ่งว่า วิตามินที่อยู่ในผักผลไม้นั้นมีประโยชน์ต่อร่างกายอะไรถ้าเราขาดจะทำให้เกิดโรคอะไรบ้างนะคะ ซึ่งวิตามินเนี่ย ร่างกายถ้าใครที่ไม่ทานผักไม่ทานผลไม้จะ ทำให้ขาดภูมิต้านทานโรคต่างๆนะคะ ทำให้ร่างกายทำหน้าที่ ไม่เป็นไปตามปกติบางคนเลือดออกตามไรฟันบ่อยๆ บางคนอ่อนเพลียมากนะคะ บางคนทำไมถึงริมฝีปากแห้ง นะคะ ลิ้นแตกอยู่เป็นประจำเพราะว่าขาดวิตามินนะคะ เขียนยกตัวอย่างด้วยนะคะยกตัวอย่าง อาหารที่มีวิตามินนะคะพวกผลไม้ หมู่ต่อไปคือหมู่ที่5ค่ะเชิญค่ะหมู่ที่5คะ
ไขมัน
ไขมันที่ไหนเอ่ย จากสัตว์เช่น
จากสัตว์ เช่นมันหมู
น้ำมันหมูน้ำมัน
พืช
จากสัตว์นะ
น้ำมันหมู
น้ำมันหมู น้ำมันจากพืชเช่น
มันปาล์ม
น้ำมันปาล์มน้ำมันถั่วเหลืองน้ำมัน
ถั่วเหลือง
ถูกแล้วน้ำมันพืชมาจากถั่วเหลืองก็คือน้ำมันถั่วเหลืองน้ำมันดอกอะไรนะ
ดอกทานตะวัน
ดอกทานตะวันน้ำมันอะไรที่มาจากเม็ดเล็กๆ ไม่ใช่ น้ำมันงาเก่งมากน้ำมันงา นะคะน้ำมันอะไรคะ
มันมะพร้าว
น้ำมันมะพร้าวนะคะอ่ะหมู่ที่5ค่ะเอาดีมากหมู่ที่5ค่ะ สารอาหารหมู่ที่5ก็คือไขมันเอาเขียนค่ะหมู่ที่5ก่อน หมู่ที่5เขียนได้ยัง อ้าวไขมันยกตัวอย่างไขมันอะไรบ้างเขียนเองค่ะ ไขมันจากพืชไขมันจาก สัตว์ ถามว่าสารอาหารประเภทไขมันมีความจำเป็นต่อร่างกายไหมมีนะคะเพราะให้ความอบอุ่นและ ให้พลังงานแก่ร่างกายนะคะเป็นตัวละลายวิตามิน A วิตามิน D วิตามิน E วิตามิน K เดี๋ยวเราจะพูดกันถึงวิตามินต่างๆรายละเอียดนะคะในชั่วโมงต่อไปนะคะ ไม่ทานไขมันเลยได้ไหมก็ไม่ได้ แต่ก็ต้องทานในปริมาณที่เหมาะสมนะคะ นักเรียนคิดว่านอกจากอาหาร5หมู่ที่มีความจำเป็นต่อร่างกายแล้วนะคะ อาหาร5หมู่เนี่ยก็คือสารอาหารที่มีความจำเป็นต่อร่างกายเราต้องรับประทานให้ครบทุกมื้อ งั้นเวลาเรารับประทานอาหารอะไรก็แล้วแต่เราต้องนึกถึงสารอาหารให้ครบทั้ง5อย่างทั้ง5หมู่นี้ให้ครบนะคะ ยังมีอีกตัวหนึ่ง ขาดไม่ได้ ยังมีอีกตัวหนึ่งขาดไม่ได้คืออะไร คืออะไรคะ
น้ำครับน้ำ
ถามว่า ขาดอะไรไม่ได้นะคะ
น้ำครับ
หรือว่าน้ำอัดลม
น้ำน้ำน้ำ
น้ำอะไร
น้ำเปล่า
น้ำเปล่าน้ำดื่มน้ำดื่มขาดไม่ได้เลย ถามว่าน้ำมีประโยชน์ไหม
มีครับ
ลองดูมีประโยชน์อย่างไรลองตอบ
ทำให้ล้างระบบลำไส้ครับ
เป็นตัวละลายสารอาหารต่างๆถูกต้อง อะไรอีก
ทำให้ผิวชุ่มชื้นครับ
ทำให้ผิวชุ่มชื้นควบคุมอุณหภูมิของร่างกายให้คงที่นะคะ อะไรอีกคะ ช่วยในการขับถ่ายของเสียได้ไหมคะ
ได้ครับ
คืออะไรคะ
การปัสสาวะครับ
ปัสสาวะอะไรอีกอะไรที่มันเป็นน้ำออกมาจากร่างกาย
เหงื่อครับ
ปัสสาวะเหงื่อ ถ้าไม่ดื่มน้ำนะคะเวลาอุจจาระเป็นอย่างไร
แข่งครับ
ก็ไม่สะดวกใช่ไหมคะก็จะแย่อาการจะล่อแร่เลยนะคะแต่ถ้าเกิดเราดื่มน้ำมากๆจะช่วยในระบบการขับถ่ายของเสียในรูปของปัสสาวะอุจจาระแล้วก็เหงื่อนะคะ เป็นส่วนประกอบของเซลล์ต่างๆของร่างกาย นะคะดังนั้นถ้านักเรียนไม่รับประทานน้ำไม่ดื่มน้ำเนี่ยมันก็จะเป็นโทษต่อร่างกายก็คือ ระบบต่างๆทำงานผิดปกตินะคะอันนี้ก็คือนอกจากอาหารหลัก5หมู่แล้วเราต้องดื่มน้ำด้วยวันวันหนึ่งไม่ดื่มน้ำได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ถามว่าเราควรดื่มน้ำอย่างน้อยวันละกี่แก้วต่อวัน
8 แก้วครับ
อย่างน้อย 7-8 แก้วต่อวันนะคะ 7-8 แก้วต่อวัน เอาละ ตอนนี้นักเรียนรู้แล้วนะคะว่า อาหาร